มหาวิทยาลัยสยามจัดโครงการบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ งานนี้มีเพื่อนๆและบุคลากรผู้ใจบุญร่วมบริจาคโลหิตกันเพียบเลย แต่ก่อนจะไปดูกันนั้นไปถามที่มาของโครงการดีๆแบบนี้กันก่อนค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยสยามเองเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเป็นประจำในทุกๆปี แต่ปีนี้เป็นปีพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราทำร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ในโครงการที่ชื่อว่าอุดมศึกษาไทยบริจาคโลหิต ก็สืบเนื่องจากวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระชนมายุครบ 7 รอบนะคะ 84 พรรษาก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ การบริจาคโลหิตเนี่ยไม่ได้ยากสำหรับเราเลยก็คือให้ในสิ่งที่เรามี แล้วพอเราให้ไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่สโลแกนเขาบอกว่า 1 คนให้หลายคนรับ ก็คือว่าเราบริจาคแค่ 1 คน แต่มีคนที่จะมีโอกาสได้ใช้โลหิตที่เราบริจาคเนี่ยเป็นหลายหลายสิบคนทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะช่วยให้คนที่เขาเดือดร้อนก็คือเป็นผู้เจ็บป่วยเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้ก็เหมือนต่อชีวิต เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกิจกรรมอย่างนี้
สำหรับโครงการดีๆแบบนี้ทางสำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยสยามจัดโครงการบริจาคโลหิตแบบนี้ทุกปี แต่ปีนี้ได้เพื่อนๆจากคณะพยาบาลที่เป็นจิตอาสาก็มาช่วยดูแลผู้บริจาคโลหิตอีกด้วย ไปถามพวกเขากันนิดนึงค่ะ
คณะพยาบาลศาสตร์มีนักศึกษาที่มีจิตอาสาค่ะจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะ ซึ่งเราคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมากนักศึกษาพยาบาลก็ได้มีการฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของการที่ว่าจะได้รู้ขั้นตอน ในการที่ว่าเวลาบุคคลจะบริจาคโลหิตแล้ว เราจะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไร เราได้ส่งนักศึกษามาว่าส่วนหนึ่ง ในการที่มาช่วยเหลืองานแล้ว นักศึกษาบางส่วนของเราก็ได้มาช่วยในการบริจาคโลหิต ซึ่งเราถือว่านะคะในการทำอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเราเสียสละทั้งกายและใจก็จะเป็นผลดีต่อประชาชนคนไทยนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อประเทศชาติของเรา
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเป็นอาสาสมัครนะคะ ก็คือคอยแนะนำให้ คนที่ไม่เคยเข้ามาบริจาคนะคะ ครั้งแรกว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะอย่างหนึ่งคือเราเป็นเรียนสายอาชีพการพยาบาลอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราได้มาทำในจุดตรงนี้ก็คือเราได้ฝึกประสบการณ์ของเราไปด้วยค่ะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ช่วยกันมาบริจาคโลหิตเพื่อเป็นการถวาย ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ
การบริจาคโลหิตนั้นถือเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง เป็นการช่วยเหลือผู้อื่น นอกจากผู้ที่ได้รับจะได้รับความสุขแล้ว เราซึ่งเป็นผู้ให้ก็ได้รับความสุขเช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าไปถามอาจารย์และบุคลากรที่มาร่วมบริจาคในครั้งนี้กันนิดนึงค่ะ
บริจาคเลือดเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่า เป็นการทำบุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรก็คือใช้เลือดเนื้อของเราในการทำบุญนะคะแล้วก็คือเป็นคนมีหมู่โลหิตพิเศษด้วย เป็นหมู่โลหิตที่หายากก็เลยต้องรักษาสุขภาพตัวเองให้แบบแข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อจะได้เป็นผู้บริจาคเลือดได้ประจำอะค่ะในครั้งนี้ก็เป็นการทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยอะค่ะก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนับสนุนแล้วก็ รู้สึกดีมากที่เห็นนักศึกษาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากอะค่ะ
บริจาคเลือดเนี่ยก็เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงครับเราได้ผลัดเปลี่ยนเลือดที่เราได้ใช้อยู่นะครับการบริจาคเลือดเนี่ยก็ไม่เจ็บอะไรมากนะครับเหมือนมดกัดนิดเดียวนะก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมาร่วมกันบริจาคเลือดเนื่องด้วยภาวะน้ำท่วมนะครับเลือดก็ขาดแคลนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราช่วยได้นิดหน่อยนะครับเราก็สามารถที่ควรที่จะช่วยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเพื่อนๆจากคณะต่างๆ ก็มาร่วมทำความดีในครั้งนี้อีกด้วย ไปถามความรู้สึกของพวกเขากันต่อเลยค่ะ
คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ อยากช่วยคนอื่น แล้วก็บริจาคมาแล้วหลายครั้งแล้วค่ะ
เคยบริจาคครั้งหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สองพอดีเพื่อนชวนก็เลยลองมาบริจาคดู
นี่ก็เป็นครั้งแรก <laughs> ที่เคยมาเหมือนกันนะคะอยากลองดูก็เฉยๆอะค่ะตื่นเต้นนิดนึง
ก็ให้คนอื่นมา ช่วยกันบริจาคเยอะๆค่ะ เพราะว่าคนที่เขาต้องการเลือดยังมีอีกเยอะ
ร่างกายเราแข็งแรงเราให้เขาได้เราก็มาช่วยเขาอย่างน้อยๆก็ได้ช่วยชีวิตคน บางคนบอกว่าบริจาคเลือดน่ากลัวไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ จริงๆแบบมันเจ็บแค่นิดเดียว
นับว่าโครงการบริจาคโลหิตเป็นโครงการที่ดีอย่างหนึ่ง ซึ่งมหาวิทยาลัยสยามได้จัดขึ้นทุกปี และในปี 2555 จะมีการจัดรับบริจาคโลหิตอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาและเดือนธันวา ยังไงขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมบริจาคโลหิตกันเยอะๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีและยังได้บุญอีกด้วยค่ะ